หรือการวางระบบ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนหรืออะไรต่างๆ มันสามารถทำไปโดย smooth มันก็ไม่มีปัญหาอะไรที่ส่งผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแนะนำคือข้อแนะนำครับ
ถ้าให้เสนอแนะตรงๆ หรือว่าเป็นการชี้จริงตรงๆเนี่ยครับว่าเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยครับมันมีความจำเป็นณตอนนี้ไหมครับ ที่รัฐบาลพยายามที่จะบอกว่ามันเป็นวิกฤตของประเทศไทย ทางปปชมีความคิดเห็นยังไงครับว่ามันจำเป็นจริงๆไหมครับ
ประเด็นแรกที่ต้องมองก่อนก็คือว่าวันนี้ประเทศไทยเราประสบสภาวะวิกฤตไหม ซึ่งอาจจะมีความต่างมุมกัน แต่ในชั้นศึกษาของคณะกรรมการที่คณะกรรมการปปชแต่งตั้งขึ้นนะครับ โดยก็มีผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆเนี่ยมีมุมมองหนึ่งซึ่งยังมองว่าเอ๊ะวันนี้มันอาจจะยังไม่เข้าขั้นถึงขนาดนั้นหรือไม่ เราก็เสนอในมุมมองของนักวิชาการนี้ไปให้ท่าน แต่ก็อาจจะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งและมีข้อมูลมีเหตุผลสนับสนุนของรัฐบาลว่ามันวิกฤต ก็เป็นหน้าที่และอำนาจของรัฐบาลที่จะมีมุมมองนั้นได้ และสามารถดำเนินการขับเคลื่อนไปได้นะครับ ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการ feedback เมื่อมีการกำหนด ที โอ อาร์ พอกำหนดเสร็จนะครับพรบบอกว่าคุณต้องมีการประชาพิจารณ์เพื่อรับฟังความคิดเห็น เมื่อมีการรับฟังความคิดเห็นโดยรอบด้านแล้ว มองเห็นว่าเอ๊ะมันยังสามารถทำได้ต่อไป ก็เป็นหน้าที่และอำนาจของคณะรัฐบาลซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศปปชไม่ใช่มาบริหารประเทศนะครับปปชก็เป็นคนหนึ่งที่ส่งเสียง ประชาพิจารณ์เหมือนกัน ให้ความเห็นเหมือนกันแค่นั้นเอง
ท่านเลขาคะสาระสำคัญที่แถลงมาวันนี้แต่ก็ก็ไม่ได้แตกต่างกันกับเดิมที่อาจารย์สุภาได้สรุปมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ถ้ามองดูเนื้อในลองไปเปรียบเทียบดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะที่ผ่านไปเนี่ยผมยังไม่แน่ใจ แต่นี่คือตัวจริงที่ลองเอาไปเปรียบเทียบดู
พอจะตอบเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะว่าจากการอ่านเอกสารข้อมูลที่ศึกษาในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอะค่ะว่าเอกสารทั้งหมดถ้าทางรัฐบาลยังคงเดินหน้าทำอยู่จะเข้าข่ายในส่วนของการทำผิดทุจริตเชิงนโยบายสักกี่เปอร์เซ็นต์คะถ้ายังคงเดินหน้าทำอยู่
อืมต้องดูว่าเดินหน้าทำอย่างไร ซึ่งวันนี้ยังไม่รู้ นะครับ ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้น การมองและไปคาดการณ์ในอนาคต ว่าสิ่งที่รัฐบาลทำจะมีการทุจริตเกิดขึ้นเนี่ยตอบไม่ได้